หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ จะทำบุญนะครับ ใส่บาตรนะครับ น้อมถวายบูชาคุณพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็หลวงปู่มั่นนะครับ บุญชาตกาล 150 ปีหลวงปู่มั่นนะครับ ที่จริงวันคล้ายวันชาตกาลนี่ 20 นะครับ มกรานะครับ แต่พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ ครูบาอาจารย์มาอยู่ด้วยกันเยอะๆ นะครับ 345 รูปคนด้วยกันนะครับ ทั้งญาติทั้งโยมนะครับ ก็เลยจะบิณฑบาตนะครับ ใส่บาตรนะครับ น้อมบุญน้อมบูชาคุณของหลวงปู่มั่นนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
เปิดดังๆ
สายยาวเลยนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมปี 2568 นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่ ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับ จะได้จำหน้าจำตากันไว้นะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมสร้างบารมีนะครับ ปฏิบัติธรรมบุญประจำปีที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ เด้อนะครับ แต่ว่าอากาศหนาวเหลือเกินนะครับ สายยาวไปถึงนู่นนะครับนี่ ทั้งญาติทั้งโยม ทั้งครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ 345 รูปคนนะครับ ก็เลยสายยาวมาแบบนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ช่วงรอก่อนออกรับบิณฑบาตนะครับนี่ เด้อ งานบุญชาตกาลหลวงปู่มั่นนะครับ ที่จริงงานชาตกาลนี่จะตรงกับวันที่ 20 นะครับ แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ บอกว่าวันนะครับที่ 11 นี้นะครับ มันเหมาะแล้วนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับก็จะได้แยกย้ายนะครับ ไปสู่อาวาสสถานที่อยู่นะครับ ก็เลยนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ ใส่บาตรให้ญาติโยมได้มีโอกาสใส่บาตรนะครับ น้อมบูชาคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ที่เคยมาเผยแผ่ธรรมะที่นี่นะครับ ปี 2470 นะครับ มากับหลวงปู่เสาร์ หลวงปู่ฝั้นนะครับ เด้อ วัดบ้านเก่าบ่อเป็นสถานที่แสดงธรรมของหลวงปู่มั่นนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เล่าให้ฟังนะครับ ตรงกุฏิทุกวันนี้ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มีที่ระบมบาตรนะครับ และก็สวนผักของแม่ขาวแม่ชีนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ครูบาอาจารย์พระธรรมทิติญาณนะครับ เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่มั่นนะครับ มาแสดงธรรมเรื่องนางยักษินีนะครับ เวรระงับด้วยการไม่จองเวรนะครับ ตรงฐานโบสถ์เก่าของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็เลยเป็นบุญพิเศษนะครับนี่ วันนี้น้อมบูชาคุณของหลวงปู่มั่นนะครับ ที่เคยมาเผยแผ่ธรรมะนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่ เด้อ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมสร้างบารมีนะครับ ปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับนี่ อาจจะสายยาวนิดนึงนะครับนี่ หลังจากนะครับทำวัตรสวดมนต์เช้าเสร็จนะครับ ก็ออกมารอความพร้อมของญาติโยมนะครับ ก่อนที่จะออกบิณฑบาตนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะเป็นผู้ใส่บาตรรูปแรกนะครับ จากนั้นก็เป็นญาติโยมนะครับนี่นะครับ เสียงทิดขวัญนะครับ ทิดขวัญเมยวดีนะครับ แต่งเพลงบูชาคุณของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ตลอดถึงอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่ ผู้ใดใครก็ตามที่ผ่านมานะครับ จะได้เห็นอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับนี่ ตางานอยู่ตรงนี้นะครับ คุณแม่บัวสอนนะครับ คุณพ่อศักดานะครับ คุณโยมรัตนาพรนะครับ พลผุผานะครับ มอบถวายที่ตรงนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยให้สร้างนะครับ อนุสรณ์สถานไว้ ผู้ใดใครมานะครับ จะได้เห็นนะครับนี่ โยมกำลังทยอยทยอยมานะครับนี่
ครูบาอาจารย์ซะก่อนเด้อ หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาร์ หลวงปู่ขาว หลวงปู่ฟั่น พระธรรมจิตติญาณ สิงห์สุทธจิตโต ลูกหลานบ้านเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์บ้านเรา และหลวงปู่สวง บ้านโพนเมือง พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์มานิตถาวรมหาเถระ ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์บ้านของเรา บ่อชะเนง โพนแพงแสนสุข และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากร วัดพิชโสภาราม เป็นต้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะบำเพ็ญบุญทุกปีทุกปีเป็นกรณีพิเศษอย่างนี้ เราก็ขอคารวะพ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ซะก่อน โดยพร้อมเพรียงกันเด้อ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กโรมะเส ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม บาปกรรมเหล่าใดแล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สลังพลังพลาด ประมาท ต่อพระรัตนตรัย ต่อบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ บิดามารดา ผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นต้น ได้โปรดเมตตา อดโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นกรรม เป็นเวร เป็นภัย ต่อไปในภายภาคหน้า อันหนึ่ง บุญกุศลเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้ว ขอน้อมบูชา พระรัตนตรัย ถวายแด่พ่อแม่ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญ สงบร่มเย็นเป็นธรรม แคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภร่ำรวย มั่งมีศรีสุข และขอให้เจริญ รุ่งเรือง ในบวรพระพุทธศาสนา ขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพาน ในอนาคตกาล อันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเทอญ มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมตุโน ภันเต มหาเถเร ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมตุโน ภันเต มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมตุโน ภันเต
อุกาสะ ขมามะ ภันเต วันทามิ ภันเต เจติยัง
สัพพัง สัพพะทาฐาเน สุปฏิฏฐิตัง สารีริกธาตุ มหาโพธิง พุทธรูปัง
สะกะลัง สะทา กายะสา วะจะสา มะนะสา
เจวะ วันทา
เม เต ตถาคะเต สยเน อาสเน ฐาเน
คะมะเน จา
ปิ สัพพะทา อุกาสะ วันทามิ ภันเต สัพพัง อปราธัง ขมะถะเม ภันเต
มยา กตัง
ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กตัง ปุญญัง มัยหัง
ทาตัพ
พัง สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุพร้อมกันดังๆ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ถิ่นบูรพาจารย์ นามขานวัดบ้านเก่าบ่อ หลวงพ่อหลอม หลวงพ่อบุญเรืองให้สร้างก่อไว้ในพุทธศาสนา ตามรอยหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาวที่พัก ธุดงค์มาจำพรรษา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ทำบุญใส่บาตรน้อมบูชาคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ บุญชาตกาลหลวงปู่มั่นนะครับ ที่จริงตรงกับวันที่ 20 นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เป็นงานปฏิบัติธรรมของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 12 นะครับ วันนี้ครูบาอาจารย์มาพร้อมกันมากที่สุดนะครับ ก็เลยทำบุญใส่บาตรนะครับ เพื่อบูชาคุณพระรัตนตรัยนะครับ บูชาคุณของหลวงปู่มั่นนะครับ ที่เคยมาเผยแผ่ธรรมะที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่เสาร์นะครับ ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ผู้มีถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลนะครับ ผู้เป็นลูกเป็นหลานบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับนี่ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ในช่วงออกรับบิณฑบาตนะครับนี่นะครับ ช่างภาพก็จะเน้นแม่บ้านเป็นหลักนะครับนี่ <laughs> แซวกันแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เพื่อให้คุณของหลวงปู่ขาวนะครับ ผู้มีถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่นี่ปรากฏนะครับนี่ ก็เลยสร้างช้างนะครับ พญาคชสารช้างเผือกสองเชือกนะครับ บูชาคุณของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ ผู้มีถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับ หลวงปู่ขาวท่านก็เคยฟังธรรมะของหลวงปู่มั่นนะครับ สมัยเป็นเด็กน้อยนู่นนะครับ มาเผยแผ่ธรรมะอยู่ที่นี่นะครับ พอมีปัญหากับครอบครัวนะครับ ก็เลยออกบวชนะครับ ที่วัดบ่อชะเนง แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นนะครับ จนได้ธรรมะเต็มจิตเต็มใจ แล้วก็ย้อนกลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านเก่าบ่อตรงฐานโบสถ์เก่านะครับ 1 พรรษานะครับ ญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับ ยังเล่าให้ฟังนะครับ เคยมาจังหันนะครับ เคยมาทำวัตรสวดมนต์กับหลวงปู่ขาวนะครับนี่ เด้อ ถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ ก็เลยรู้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรอยู่นู่นนะครับ ตั้งกล้องนะครับ ถ่ายไว้นู่นนะครับ แล้วก็มาถ่ายครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ ลูกศิษย์เอกของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อนะครับ ถือว่าเป็นหัวหน้านะครับ เป็นประธานคณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ออกมากับพระเดชพระคุณหลวงตาหลายรูปด้วยกันนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ พระครูสุนทรสุตตานุกูลนะครับ พระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับ 10 กว่ารูปนะครับ แล้วก็สามเณรด้วยนะครับ ตั้งแต่ปี 2535 นะครับ ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ พระอาจารย์พระครูท่านเล่าให้ฟังนะครับ ตอนให้ธรรมะนะครับ ย้อนอดีตของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงตาออกมานะครับ มาถึงก็กราบพระที่ฐานโบสถ์เก่านะครับ ปรากฏว่านะครับ ฝนตกลงมานะครับ แดดร้อนๆ แต่ว่าฝนตกลงมานะครับ เป็นเหตุให้น่าอัศจรรย์นะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ จากนั้นก็เจริญมาเรื่อยๆ นะครับ จนมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาด้วยกันนะครับ 100 กว่ารูปนะครับ เริ่ม 100 กว่ารูปในปี 2560 นะครับ จากนั้นก็แต่ละปีแต่ละปีก็จะประมาณ 100 กว่าๆ 100 ต้นๆ นะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นะครับ ญาติโยมญาติธรรมทุกฝ่ายนะครับ นี่นำพาลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ มาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตอนแรกนี่สายนี่ค่อนข้างจะเรียงกันดีนะครับ แต่พอนานไปนี่ขยับขยายนะครับ ห่างไปเรื่อยๆ นะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> นะครับ ผู้ถ่ายบาตรนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับนี่ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เมตตามาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ปี 2568 นะครับนี่ ถือว่าบุญปีใหม่ของวัดบ้านเก่าบ่อก็แล้วกันนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพิจารณาใคร่ครวญนะครับ หลวงปู่มั่นเคยมาเผยแผ่ธรรมะนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับ แต่ไม่ได้จำพรรษานะครับ ก็เลยอยากจะประกาศคุณของหลวงปู่มั่นให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับ ก็เลยจัดงานพิเศษนะครับ บิณฑบาตบูชาคุณของหลวงปู่มั่นนะครับ ปกตินะครับ วันชาตกาลจะเป็นวันที่ 20 มกรานะครับ ครบ 150 ปีนะครับนี่ ถ้าให้ข้อมูลผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าช่วงนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาบำเพ็ญบารมีปฏิบัติธรรมบูชาคุณนะครับ เหมาะควรที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยเอาวันนี้นะครับ วันที่ 11 มกรานี่นะครับ บูชาคุณด้วยการออกรับบิณฑบาตนะครับ ถวายอาหารบิณฑบาตนะครับนี่ หน้าที่หนักที่สุดก็คือหน้าที่ถ่ายบาตรนี้นะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ นะครับ ตอนต้นๆ นี่พอไหวนะครับ แต่ตอนท้ายๆ นี่ค่อนข้างจะนะครับ ลำบากพอสมควรนะครับ สายยาวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับ นี่เป็นบุญพิเศษนะครับ นี่สายยาวไปถึงนู่นนะครับนี่ ญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> ภาระหนักที่สุดก็คือผู้ถ่ายบาตรนี่ ขนาดถุงยังไม่ <laughs> จับซอยกันเนาะ อากาศหนาวนะครับนี่ จะได้บันทึกไว้นะครับ ปี 2568 ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อากาศหนาวที่สุดนะครับ <laughs> ไม่รู้ปีหน้าจะมีโอกาสได้มาไหมนะครับ แต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ว่ามาติดแน่นให้ถึงถุงนี่เหรอ อยู่ทาง <laughs> นะครับ หาปากถุงไม่ถูกเลยนะครับ โอ้ย สงสัยเลือกงานผิดเลยเด้อนี่ นะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมและทำบุญใส่บาตรนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ อาจารย์พระครูสุวรรณธรรมาภรณ์นะครับ รูปที่ 2 นะครับ รองเจ้าคณะอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เมตตามาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่นี่ด้วยนะครับ ถัดไปก็เป็นพระอาจารย์สมุทรไทยวิสารโทนะครับ พระอาจารย์ธวัชชัยอีกรูปหนึ่งนะครับนี่ หนูน้อยนะครับนี่ ฝ่าความหนาวมาเลยนะครับ มาใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้มีกุศลศรัทธานะครับ ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สายขาดนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หลังจากทำบุญใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะเมตตานะครับ แจกห่อข้าวนะครับ แก่ญาติแก่โยมผู้มาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ ไม่รู้เจ้าหน้าที่จะประชาสัมพันธ์ให้รู้เรื่องหรือเปล่านะครับ เตรียมไว้ 400 ชุดนะครับ โยมกู่มหาชัยนะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับนี่ มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับนี่ เคยบวชอยู่นี่อยู่บ่หือ
เคยบวชอยู่นี่
จักพรรษาบวชตอนนั้น
บ่ถึงพรรษา
บ่ถึงพรรษานะครับ แต่ว่ามาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับนี่ เด้อนะครับ ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตานี่นะครับ เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะครับบัดนี้ <laughs> นะครับ เอา นะครับ ทำหน้าที่ทุกอย่างนะครับนี่ <laughs> โอ้ นะครับ หนูน้อยนะครับนี่ <laughs> นะครับ ตามเหตุตามปัจจัยนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวจะงอนแล้วนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับนี่ โยมตั้งอกตั้งใจ คนตั้งใจจะใส่บาตรนะครับ <laughs> หนูน้อยนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ครบรอบชาตกาลหลวงปู่มั่นนะครับ 150 ปีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ อยากจะประกาศคุณให้ปรากฏนะครับ บาทแรกนี่ละบาทเงิน แต่ว่าร่วมกันเบิดนะ ไปมาก็ได้ <laughs> นะครับ ทิ้งกล้องวิดีโอไว้ข้างโน้นนะครับนี่ เฮ็ดจั่งใดเนาะบาด สงสัยจะเป็นโยมญาติโยมบ้านโพนแพงนะครับนี่ คุ้นหน้าเหลือเกินนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เสียดายนะครับ คุณพ่อบุญมี เกื้อทานไม่ได้มาด้วยนะครับ ปีนี้นะครับ คงจะมองดูนะครับ ครอบครัวอยู่ที่สวรรค์โน่นนะครับนี่ <laughs> นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ เด้อนะครับ ไปบิณฑบาตที่บ้านโพนแพงประจำนะครับ โยมก็จะใส่บาตรให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อบุญมี เกื้อทานนะครับ เสียไปแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อาจารย์พยอมนะครับนี่ พร้อมครอบครัวนะครับ เด้อ สายมันขาดช่วงนะครับ คนถ่ายบาตรก็ขาดช่วงไปด้วยนะครับ ก็เลยเป็นภาพแบบนี้นะครับนี่ ภาพจริงเสียงจริงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมมารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับ บุญชาตกาลหลวงปู่มั่นนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขอตัดเป็นวิดีโอที่ 2 นะครับ เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรไม่ทันนะครับ เด้อนะครับ ทั้งอยากใส่บาตรด้วย ทั้งอยากจะมารับบาตรด้วย มันหลายอย่างนะครับ ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะครับนี่ นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ลืมประสานงานกันไว้นะครับ เด้อ ก็เลยภาพออกมาแบบนี้ นี่ภาพจริงเสียงจริงนะครับ <laughs> บ่ไปแล้วสิได้ยกของวันนี้เนาะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ <laughs> นี่ครับ ให้เจ้าหน้าที่นะครับ มาช่วยถ่ายบาตรให้นะครับ เด้อ บุญชาตกาลนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับ บูชาคุณของหลวงปู่มั่นนะครับ ที่จริงวันชาตกาลของหลวงปู่นั้นวันที่ 20 นะครับ แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงตาพิจารณาใคร่ครวญนะครับ ช่วงงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ วันที่ 3 ถึงวันที่ 12 มกราคมนะครับ มันเหมาะเจาะทุกอย่างนะครับ ญาติโยมก็พร้อมนะครับ ครูบาอาจารย์ก็พร้อม ก็เลยเอาช่วงนี้นะครับ บิณฑบาตถวายบูชาคุณของหลวงปู่มั่นนะครับนี่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรนี่ <laughs> ตามเหตุตามปัจจัยนะครับนี่ เป็นบรรยากาศจริงๆ นะครับ เด้อนะครับ เตรียมงานไม่ได้พร้อมเท่าไหร่นะครับ พร้อมเฉพาะจิตใจนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมมารอใส่บาตรเช้าๆ นะครับ นี่ตั้งอกตั้งใจนะครับ อากาศหนาวเหลือเกินนะครับ หนาวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ทั้งลมทั้งหนาวนะครับ นึกว่าจะไม่มีญาติโยมมามากนะครับ แต่ว่าพิจารณาแล้วนะครับ ก็บุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่เสาร์นะครับ ที่เคยมาเผยแผ่ธรรมะที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติให้โยมครูบาอาจารย์นะครับ เป็นจำนวนมากด้วยกันนะครับ ตระกูลบุญมาชาตินะครับ คุณแม่เข็มมา กิ่งแก้ว พร้อมด้วยลูกหลานนะครับ มาถวายภัตตาหารแล้วก็ทำน้ำปานะนะครับ น้ำปานะผลไม้สกัดเย็นนะครับ เมื่อวานนี้นะครับนี่ ลืมมาถ่ายภาพนะครับ มาถ่ายภาพตอนช้าๆ นะครับ ตอนเสร็จไปแล้วนะครับ อันแม่นชื่อว่าจังใดก็เฮ้ย หลวงปู่ลืมหมดเด้นี่ เฮ้อ น้องอิงฟ้านะครับ ไม่หนาวเลยนะครับนี่ กี่ขวบแล้วนี่ครับนี่
จะ 3 ขวบแล้วค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นหลานกับผมอาตมาภาพนี่ไม่ตื่นนะครับนี่ <laughs> หนูน้อยนะครับ ได้ใส่บาตรทำบุญตั้งแต่ตัวน้อยๆ นะครับนี่
โอ้ นี่สายบุญมาจากนครปฐม จาก
นะครับ ญาติโยมคุ้มวัดใหม่สันติสุขนะครับนี่ เด้อนะครับ ทิดสอยนะครับ พร้อมกับญาติพี่น้องนะครับ คุ้มวัดใหม่สันติสุขนะครับนี่
แม่มาจากไสเนาะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เด้อนะครับ บุญพิเศษนะครับนี่ ญาติโยมบ้านโพนแพงก็ใส่บาตรบ้านโพนแพงนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ปีนี้นะครับ ออกรับบิณฑบาตในงานบุญวรบูรพาจารย์นะครับ บูชาคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคยมาเผยแผ่ธรรมะที่วัดบ้านเก่าบ่อ โดยเฉพาะหลวงปู่มั่นนะครับ นำพาคณะสงฆ์นะครับ ออกมาเผยแผ่ธรรมะที่อำเภอหัวตะพานแห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะวัดบ้านเก่าบ่อนี่เป็นที่แสดงธรรมนะครับ โปรดญาติโยมอยู่ที่นี่นะครับ บริษัทไทยเวฟนะครับ มาตามรอยหลวงปู่มั่นนะครับ ไปถึงบ้านหนองขอนนะครับ ญาติโยมบ้านหนองขอนก็เลยบอกว่าบ้านหนองขอนนี่เป็นที่จำพรรษานะครับ และก็วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เป็นที่แสดงธรรมของหลวงปู่โปรดญาติโปรดโยมนะครับ โยมเขาก็เลยตามมาสืบประวัติกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ กับผมอาตมาภาพได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ โยมปีชานะครับ ได้ถ่ายภาพวิดีโอไว้อยู่นะครับ แล้วก็ทำเป็นหนังสือนะครับ ตามรอยหลวงปู่มั่นนะครับ ประมาณปี 2470 นะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรก็คงจะไม่ทันนะครับ เป็นภาพบรรยากาศจริงๆ นะครับนี่ เด้อนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เมตตามาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ปี 2568 นะครับนี่ ทั้งญาติทั้งโยมรวมแล้วนะครับ 345 ท่านด้วยกันนะครับ 45 รูปคนด้วยกันนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บุญพิเศษนะครับ คุณแม่เตียน พลปุปผานะครับนี่ มอบลูกชายไว้ในบวรพุทธศาสนาสามท่านด้วยกันนะครับ สองรูปนี่เป็นพระนะครับ อีกรูปหนึ่งเป็นไวยาวัจกรของวัดนะครับนี่ ทิดเบิ้มนะครับ วันนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับนี่ <laughs> ทิดเบิ้มค้าไม้นะครับ <laughs> ไม่รู้ใครตั้งให้นะครับนี่ โอ้ย สายขาดคักเนาะนะครับ ลูกชายนู่นนะครับ กำลังบิณฑบาตมาไกลๆ นู่นนะครับ ส่วนแม่นี่รอใส่บาตรอยู่นี้นะครับนี่ มอบลูกชายไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อหนึ่งรูปนะครับ พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ อีกหนึ่งรูปนะครับ พระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ่อชะนิงนะครับนี่ อยู่ทั้งสองวัดนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ โยมแม่นะครับ ใส่บาตรให้กับพระลูกนะครับ พระลูกชายนะครับนี่ <laughs> มอบลูกชายไว้ในบวรพุทธศาสนา
อาจารย์ย่างลงไปมันจึงเห็นอัน
เบิดสุคนเตียนะครับ พระอาจารย์บอกว่าให้เดินทั่วๆ นะครับ ขอถ่ายพระอาจารย์คนเดียวก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเด่นเหลือเกินนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ อย่าถือเป็นสาระก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับนี่ คุณแม่เตียนพลปุปผานะครับ มอบลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทั้งสองนะครับ พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ ทำหน้าที่ที่โรงครัวนะครับ ถือว่าเป็นท้องนะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อโดยตรงนะครับนี่ แล้วก็พระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ่อชะนิงนะครับนี่ โอ้ย นะครับ ตามเหตุตามปัจจัยนะครับ ภาพที่ถ่ายนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมมารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ หอแก้วนะครับ มุมนี้นะครับนี่ แต่ว่าด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรไม่เยอะนะครับ ภาพก็เลยออกมาแบบนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ใส่ไปเบิดโลดวันนะครับ ขออนุญาตถ่ายโยมแม่ตัวเองนะครับนี่ นานๆ ครั้งจะมีโอกาสได้มาทำบุญใส่บาตรนะครับ